ผลิตภัณฑ์จากไม้กวาดดอกหญ้า ขั้นตอนที่ 1 คือการตัดก้านดอกหญ้าที่มีความเขียวอยู่ซึ่งได้มาจากต้นขงหรือภาษาถิ่นที่เรียกว่าต้นยูง ตัดด้วยความยาวประมาณ 80 เซนติเมตร ซึ่งต้นขงหรือต้นยูงพบได้ทั่วไปในพื้นที่ที่มีความสูงตั้งแต่ 45 ถึง 1,058 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ทั้งพบตามเนินเขาริมแม่น้ำลำธาร ขั้นตอนที่ 2 นำมาตากแดดให้แห้งประมาณ 2-5 วัน ซึ่งจะเก็บดอกหญ้าในทุกๆวัน เนื่องจากหากตากข้ามคืนไว้จะทำให้ดอกหญ้าเหลือง นำไม้กวาดที่ตากแดดแล้วมาฟาดหรือมาขยี้ให้ดอกหญ้าหลุด จากนั้นนำดอกหญ้ามาฉีกเป็นก้านๆ แล้วคัดเลือกดอกหญ้าขนาดให้เท่ากัน แล้วแต่ความต้องการ ความหนามากหรือน้อย จากนั้นเรียงก้านให้รอบๆแล้วมัด ซึ่งให้มัดตลอดทั้งด้ามประมาณ 4-5 จุด เริ่มต้นการถักดอกหญ้า จะใช้เข็มเย็บกระสอบในการร้อยและเชือก ซึ่งจะทำประมาณสองรอบ ร้อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ เพียงเท่านี้ก็จะได้ไม้กวาดดอกหญ้าที่ไร้ต้นทุน